ไปช่วยกันดูเหตุการณ์นี้หน่อย ถ้าเราเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ เราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรดี ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีชายคนหนึ่งร้องเรียนนะคะ ว่าเขาเจอเพื่อนบ้านที่มีอาการเสพยาเสพติดแล้วก็คลุ้มคลั่ง แล้วบางทีเนี่ยถืออาวุธ เดินข่มขู่ผ่านไปผ่านมาผ่านหน้าบ้านของคุณมารุตบ้านคุณมารุตคือทางขึ้นบันไดทางฝั่งซ้าย ส่วนบ้านของณัฐการชายที่ถืออาวุธเดินไปเดินมาข่มขู่ชาวบ้าน อยู่ตรงนู้นนะคะที่มีสนามหญ้าสีเขียวหน้าบ้าน เดินถืออาวุธผ่านไปผ่านมายังไม่เท่าไหร่ คนอาจจะรู้สึกว่าอ้าวเขาอาจจะเพิ่งไปตัดหญ้าตัดต้นไม้มาหรือเปล่า แต่คุณผู้ชมคะดูอีกภาพหนึ่งวันดีคืนดีอยู่ๆปาข้าวของใส่บ้านคนอื่นเขา เราจะอยู่ยังไง บ้านหลังนี้คุณมารุตก็เลยบอกนะคะว่าถ้าผมเจอแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าครั้งล่าสุดที่เขามาอาละวาดผมขี่จักรยานหนีจนกระทั่งรถล้มเป็นแผลอีกอ่ะลองดูภาพนี้ เพลงนี้คือปาอาวุธใส่นะคะ ก็ไอ้มีดยาวๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะปาใส่บ้านของเพื่อนบ้านแล้วก็ตะโกนด่าทอ ทางฝั่งผู้เสียหายคุณมารุตก็เลยร้องเรียนนะคะว่าเนี่ยหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ชายเพื่อนบ้านคลุ้มคลั่งอยู่ๆถืออาวุธวิ่งผ่านไปผ่านมาผ่านหน้าบ้านผมวนไปวนมาอยู่แบบนี้แล้วปาข้าวของเข้ามาใส่ล่าสุดแจ้งความไปแล้วแต่ตำรวจบอกอยู่ระหว่างรอดำเนินคดีนะแต่ผมเป็นคนเดือดร้อนอ่ะผมรอไม่ได้นะผมต้องหนีเอาตัวรอดก่อนอย่างวันเกิดเรื่องขึ้นน่ะผมหนีถึงขั้นขี่จักรยานอย่างรวดเร็วเลยแล้วจักรยานล้มเกิดแผลอีก แต่ก่อนบ้านของคนก่อเหตุชื่อว่านายณัฐการเนี่ยเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขานะแต่พ่อแม่เขาหย่าร้างแยกทางกันไปแล้วระยะหลังน่ะเขาไปติดยาเสพติดเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ถือข้าวถือของปาใส่บ้านของผมแบบนี้ผมเดือดร้อนอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยดูแลอย่างจริงจังถ้าผิดจับไปดำเนินคดีถ้าป่วยจับไปรักษาฟังเสียงจากคุณมารุตผู้เสียหายค่ะ
อ้อมรั้วเข้ามา
อืม
วิ่งเข้ามาถือเหล็กกล่อง1 นิ้วยาวประมาณ3 เมตร
ค่ะ
วิ่งเข้ามาเลยจะทำร้ายเลย
อาๆๆ
ตอนนั้นผมกับลูกชายอยู่ในบ้าน
ค่ะ
เขาก็วิ่งผ่านหน้าบ้านมาผ่านกล้องวงจรปิดมาหน้าบ้านมาแล้วก็ ผมชวนลูกชายหนีเพราะเห็นแล้วตั้งกล้องเพราะกล้องจะดูกล้องตลอด
อืม
ชวนลูกชายวิ่งสตาร์ทรถคนละคัน
อืม
ผมสตาร์ทติดออกมาประมาณ5 เมตรลูกชายขึ้นคล่อมสตาร์ทไม่ติด เข้ามาถึงตัวพอดี
ทำอะไรบ้างคะ
ก็เขาใช้เหล็กแป๊บ ตี
อืม
แล้วก็ลูกชายล้มเหมือนกับหลบอ่ะ
ค่ะ
หลบ ล้ม ความมัมเข้าไปเขาเห็นผมลงจากรถเครื่องติดอยู่รถเครื่องนะเขาก็ขึ้นคล่อมรถเครื่องขับรถเครื่องหนีไปเลย
อ๋อ
วันนี้แจ้งความไปแล้ว
แต่ว่าคดีความไม่คืบหน้าหรือว่า
ก็ไม่ถึงไม่เชิงไม่คืบมันแจ้งความไป2 ครั้งนะครั้งแรกวันที่23
ทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันสองวันแล้วก็มาร้องเรียนนะคะ เขาทนแบบนี้มาเป็นปีแล้วเริ่มก่อกวนมาตั้งแต่มิถุนายนปีที่แล้วแต่ว่าแรกๆเนี่ยก็รอมชอมกันไปเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านอยู่ถัดกันไปไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่ว่าระยะหลังเนี่ยมีพฤติกรรมหนักมากขึ้นเริ่มใช้อาวุธในการขว้างปาใส่บ้านคนอื่นหรือแม้กระทั่งในกรณีนี้ปีนขึ้นหลังคาบ้านของชาวบ้านอีกรายหนึ่งแล้วก็ไปรื้อเอาหลังคาเขาร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ แม้ว่ามันจะสามารถซ่อมแซมกลับเข้าไปเหมือนเดิมได้แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนนอกจากปีนหลังคาแล้วบางทีเนี่ยกลางค่ำกลางคืนยืนซุ่มอยู่ที่หน้าบ้านจ้องไปที่บ้านคนอื่นเขา ถืออาวุธอยู่ในมือแบบเนี้ย หรือถือไม้ติดไปเรื่อยๆ จะเจอใครก็ไล่ฟาดใส่เขาเหตุการณ์นี้อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการเพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าเขาเดือดร้อนนะแม้ว่าตัวเขาจะยังไม่โดนชายคนนี้วิ่งเอามีดมาฟันหรือมาทำร้ายร่างกายโดยตรงแต่เขากังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญมันอยู่ด้วยกันอย่างไม่เป็นสุขเพราะพฤติกรรมของนายณัฐการรายนี้ที่ติดยาเสพติดแล้วเกิดอาการคลุ้มคลั่งเขาก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลให้หน่อยค่ะ
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ